ยังไม่ได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นก็ดุเดือดมากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ทางกัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์ และล่าสุดครับกัมพูชามีการประกาศถอดหมากรุกสากล ออกจากซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม แล้วใส่หมากรุกกัมพูชาลงไปแทน ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถกเถียงถกถามกันอย่างมันครับว่าไอ้หมากรุกกัมพูชาเนี่ยมันเล่นยังไงกันวะเออนี่ครับ วุ่นวายอีกแล้วครับซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ นอกเหนือจากจะบรรจุกุนขแมร์เพื่อลงแข่งขันแทนมวยไทยแล้ว จนกลายเป็นดราม่าระดับประเทศไป และยังไม่ทราบว่าจะแข่งขันได้หรือไม่ด้วย เพราะอาจจะมีชาติเข้าร่วมแข่งขันไม่ครบ สี่ ประเทศ ล่าสุดครับทางกัมพูชาจัดการถอดหมากรุกสากลออกจากการแข่งขันด้วย แล้วใส่หมากรุกกัมพูชาลงไปแทน โดยมีการชิงชัยทั้งสิ้น หก เหรียญทอง ร่วมกับหมากรุกจีน หก เหรียญทอง ทำเอาชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยงงกันมากครับ เพราะไม่รู้ไม่ทราบว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยมันมีกติกาอะไรยังไง จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้ สำหรับซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ มีชิงชัยทั้งสิ้น หกร้อยแปด เหรียญทองจาก สามสิบหก ชนิดกีฬา ซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่รายการนี้มีแข่งขันมา โดยก่อนหน้านี้เวียดนามเนี่ยได้ยกธงขาวเรื่องการเป็นเจ้าเหรียญทองไปแล้ว นี่ ก็เดี๋ยวต้องติดตามนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไง หมากรุกกัมพูชาเนี่ย หมากรุกสากลเนี่ยพอรู้ แต่ถูกถอดออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดที่ถึงนี้ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ตอนแรกมวยไทยถอดไป เป็นกุนขแมร์แทนนะครับ ล่าสุดนี้หมากรุกสากลอีกแล้ว กติกาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยโดนเปลี่ยนแปลงไป จนนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทางกัมพูชานะครับ แล้วก็ทางฝั่ง หลายๆประเทศก็งงเหมือนกันว่า ตามกฎจริงๆแล้วเนี่ยมันทำแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ แล้วพอมีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยฝั่งกัมพูชาก็ไม่พอใจ เขาก็จะออกมาตอบโต้เหมือนกันนี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อนะครับ ว่าจะอะไรไงทั้งกุนขแมร์ล่าสุดหมากรุกสากลไม่ได้มีนะครับ กลายเป็นหมากรุกกุนขแมร์ไปแล้วครับ